Pure Diamond Series ที่สุดของนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำดื่มจากเพียว Pure Diamond Series เครื่องกรองน้ำดื่มที่ผ่านระบบการกรองถึง สาม ขั้นตอน ด้วยเทคโนโลยีการกรอง Activated Carbon Block ศูนย์จุดสาม ไมครอน ทำการดูดจับสารเคมี กลิ่น สี คลอรีน ที่ตกค้าง รวมทั้งโลหะหนักต่างๆ และสารก่อมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีค่าการดูดซับไอโอดีน สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อกรัม พร้อมด้วยไส้กรอง ยู เอฟ Ultra Filtration ที่มีเทคโนโลยีการกรองละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนในน้ำที่มีอนุภาคเล็ก เช่น แบคทีเรีย และจุลินทรีย์ในน้ำได้เป็นอย่างดี ผสานเทคโนโลยีไมโครแบน ลิขสิทธิ์เฉพาะเพียว ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค เชื้อไวรัส และเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในตัวเครื่องและหัวก๊อก Pure Diamond Series ได้การรับรองมาตรฐานระดับสากลจาก เอ็น เอส เอฟ สหรัฐอเมริกา และรางวัลยืนยันคุณภาพอีกมากมาย คุณจึงมั่นใจได้ว่าน้ำที่คุณดื่มนั้นสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งเจือปน Pure Diamond Series มีทั้งระบบการกรอง สาม ขั้นตอน และระบบเสริมการฆ่าเชื้อด้วยลำแสง ยู วี สี่ ขั้นตอนที่มาพร้อมกับหลอด ยู วี Twister Action System ดันแรงน้ำหมุนเป็นเกลียวผ่านลำแสง ยู วี ทำหน้าที่กำจัดแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับสีสันสดใสให้เลือกทั้ง สาม สี และระบบการกรองสำหรับน้ำบาดาล สี่ ขั้นตอน และระบบเสริมการฆ่าเชื้อด้วยลำแสง ยู วี ห้า ขั้นตอน โดยคุณสามารถเลือกติดตั้ง Pure Diamond Series ได้ตามความลงตัวของพื้นที่ใช้งานจริง เพียวเครื่องกรองน้ำดื่มที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าน้ำที่คุณดื่มนั้นสะอาดบริสุทธิ์ดีที่สุดสำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว นึกถึงความบริสุทธิ์นึกถึงเพียว